ของคู่แข่งทั้งสองฝั่งนะครับ มาเขาเจอกันเขาดวลกัน1-1ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าจะไอ้นี่หรือเปล่า ต้องมาดูกันอีกทีนะ ทาง Liliana ออกรองเท้าฝั่งตรงข้ามก็ออกรองเท้าเหมือนกันนะครับกดอีโมจิใส่กันนะ ไม่มีอะไรนะ ทั้งสองคนไม่ค่อยถนัดทั้งสองตัวเลยนะครับดูเฟอร์เรนเลย ดู skill กฎของเกมนี้ก็คือ ทำไงก็ได้ให้ชนะ10 คิวนะครับ ตามที่พวกเขาบอกผมไม่แน่ใจว่ากี่คิวนะ ดวลกันเลนกลางอย่างเดียว มันเป็นข้อเสนอของพวกเขาเองครับ เฟอร์เรนโดนไปก่อนนะครับ เจ็บอยู่นะเจ็บอยู่นะทำไปเล่นไป เฟอร์เรนยังไง นอ ท็อปฟอร์ม ทางฝั่งเฟอร์เรนยังไม่ได้นี่เลยนะครับ เพิ่งขึ้นรองเท้าต้านสถานะเร็วๆนี้ การต่อสู้ระหว่างผู้หญิงกับผู้ชาย ผู้ชายไม่แท้ด้วยมึง ยังไง ยังไง เลือดหยดแรก1-3แล้วฝั่งเฟอร์เรน3-1การเงินไม่ค่อยห่างครับ ฝั่งไกล10ก่อนก็ชนะไปเลย หรือไม่ก็เอ็นบ้านก็สามารถชนะได้เลยเหมือนกันครับ เจนเทลแมนอยู่ดูเอลคมมาก เฟอร์เรนมีความกล้าเล่นนะ ยังไง เป็นคิวของทาง ดิลัก ดิลุกครับดิลุกไม่ใช่ดิลัก เป็น skin ที่ผมชีช้ำมากนะ skin มิลาดนะ แต่ตอนนั้นลดราคาผมซื้อไม่ทัน อย่างเศร้า ชิ้นต่อไปน่าจะเป็นตัดเลือดครับ ส่วนเฟอร์เรนเอาคือทิมมันชอบออกแบบ damage สุดไปในทางหนึ่งเลยครับ ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาจะเอาไง ครับ ความเป็นไปได้น่าจะมีโบเคนแต่ปกติผมจะออกสปีออฟลองนะ ก็ออกให้เขาดูตลอด มันส่วนตัวครับ มันส่วนตัวกัน ยังไง ยังไง เฟอร์เรนยังไง เจตแมนดูเอล ดอก ฟอกฟอร์มไหม ไม่ฟอกฟอร์มด้วย แข็งอยู่นะครับ เป็นคิวของทาง ดิลุกนะครับ ค่อนข้างสวยเลย ฟอกฟอร์มมันค่อนข้างมีจังหวะมาตะนะครับ จังหวะสไลด์นะ ตอนเปลี่ยนร่างจะมีจังหวะหนึ่งนะ ศูนย์จุดเท่าไหร่ไม่รู้ จำไม่ได้ ทางดิลุกเขากำลังจะได้ตัดเลือดแล้ว การเงินอยู่ที่ 4.5 กับ 3.7 นะ เริ่มห่างเรื่อยๆแล้ว กฎเกมนี้ตอนที่กดกันก็คือห้ามออก
Dragon and Slayer have evolved.
จะทำไมดูเอล ทีมค่อนข้างที่จะระวังเรื่องของ skill ของลิเลียมากนะครับ เป็นคิวของทาง Liliana ครับ เป็นศพไปแล้วเฟอร์เรนผม 5.4 4.1 นะ การเงิน ทางทีมก็จะเปลี่ยนเป็นโอนิอาร์มนะครับ แต่ถ้าที่ผมเดานะ ถ้าอยู่ดีมันทะลึ่งออกยูราเบนก็คงหาหน้าดู ชิ้นต่อไปของ พลอยหรือดีลุกนะครับ น่าจะเป็น Staff of Nu นะ เท่าที่ดูนะครับ
But a dream.
Shut down!
เป็นคิวของ
A red team tower has been destroyed.
ป้อมแรกได้แตกขึ้นแล้วครับ นี่คือโหมดที่เล่นทางเดียว แต่เล่นในโหมด 5v5 What the hell เขาเริ่มเอาป้อมคืนแล้วครับ เริ่มรีบแล้วนะ สกอร์อยู่ที่ 4-4 นะ
A blue team tower has been destroyed.
คือกฎของเกมนี้คือห้ามซ้ายขวาเลยครับ หรือห้ามเก็บ buff เลยนะ ก็คือถ้าเก็บ buff ก็ปรับฟาวเลยครับ นับจุดละ1คะแนนนะ ต้องดูว่าใครผิดเยอะกว่า สวย ดอกไม่พลาดนะครับด้วยค่อนข้างดีทีเดียวเชียวไฟใหญ่ๆก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย ในระดับหนึ่ง ตอนเคลียร์คลิปชน
A blue team tower has been destroyed.
กัน ทาง Florentino เขาเน้นแต่จะตีป้อมอย่างเดียวครับ
A blue team tower has been destroyed.
เขาไม่สนแล้วครับ
A blue team tower has been destroyed.
ทางพลอยขึ้น Staff of Noon แล้วนะ การเวทผมบอกใช่ไหมเขาออกยูราเบนจริงด้วย
Ultimate.
แล้วชิ้นต่อไปน่าจะเป็นไกอาครับ สกอร์เงินอยู่ที่ 7.1 กับ 7.0 นะ เริ่มเข้าใกล้กันค่อนข้างพอสมควรแล้วครับผมจะดูเขาว่า เขาทำผิดกฎไหม
A blue team tower has been
เขาไม่ทำผิดกฎนะ ผมว่าพอชิ้นต่อไปน่าจะเป็นเขตเดเดมนะ ถ้าที่ดูจากความรู้สึก ก็ไม่ได้แย่ครับ ก็ไม่ได้แย่ ยังตัดสินแพ้ชนะไม่ได้ อยู่ที่ป้อมนะครับ สกอร์คิวชนะ ถ้าป้อมไม่ได้ก็ ยังไงก็แพ้อยู่ดีครับผมกลัวว่าทางพลอยเขาจะออกเป็นเจาะเกาะ2ชิ้นนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำหรือเปล่า ผมเดาไม่ออกครับ แต่ชิ้นต่อไปของทางคุณทิมนะ เอาละ ผิด1คะแนนแล้วนะ
A blue team tower has been destroyed.
ผิดหนึ่งคะแนนแล้วครับ แต่ว่าไม่นับก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นการตีคลิปภายนอก เพราะทางฝั่ง ทาง ดีลุกเราเนี่ยก็เคลียร์คลิปเหมือนกัน เช่นเดียวกัน ผมว่าน่าจะเป็นเขตนี่แหละ เขตเดเดมน่ะ มงกุฎอะ ดอกพืชนะ เจนทแมนดูเอล พลอยค่อนข้างห่วงป้อมนี้มากเลยครับ เพราะเขารู้ว่ามีโอกาสเอ็นได้นะ เวลาอยู่ที่ 13 นาทีนะ สกอร์อยู่ที่ 4-6 จะนับแค่เพียงช่วงระหว่างป้อมกลางเท่านั้นนะครับ
A red team tower has been destroyed.
ซ้ายขวาไม่นับนะ ทีมจะต้องฝืนตีป้อมนะครับ เพื่อทำการจบเกมนะ ถ้ารีบกลับบ้านตอนนี้ก็คือ โอกาสจะไม่มีแล้วครับ เพราะทาง คุณพลอยเนี่ยเขาตายช่วงระยะเวลา 20 วินาทีนะ ดูคลิปที่ป้อมนะครับ ทำเป็นเล่นนะ รถถังก็ยิงแรงอยู่นะ
A red team tower has been destroyed.
ทางฝั่ง Florentino นะครับ น่าจะตีทันนะครับ อ้าว
Executed.
เขาทำอะไรของเขา เป็นโชคของเขานะครับ ถ้าสมมุติว่าคีปมันชน แล้ว
A red team tower has been destroyed.
ช่วงระหว่างบ้านก็ต้องเคลียร์นะครับ อันนี้ในกฎไม่ได้นับไว้ แต่เคลียร์ได้นะ ชิ้นสุดท้ายผมคิดว่าของคุณพลอยน่าจะเป็น Orb of Arctic ไม่ก็สมุดเวทใหญ่ครับ เอานะ เข้าสู่ช่วง 15 นาทีแล้วนะครับ การเงินอยู่ที่ 10.7 กับ 9.9 นะ สกอร์อยู่ที่ 4-7
A red team tower has been destroyed.
ทาง Florentino ได้ทำการเคลียร์ creep ชนสูงนะครับ เพราะว่าชนบ้านนะ ก็ไม่ได้มีกฎอะไรที่ห้ามเคลียร์ จะทำงานดูเอลแล้วนะ ค่อนข้างอึดเลยทีเดียวเชียว
Smiling, smiling,
ฟ็อกฟอร์มค่อนข้างเร็วครับจริงๆคุณทิมจะต้องเคลียร์
little boy, jumping puppy,
creep ชนสูงนะ แล้วเดินตามมาเพื่อมาเอ็นบ้านนะ
puppy world. Well, like a fairy tale come true.
อะไรเนี่ย เป็นการ rematch ที่แบบยาวนาน มาก
Your good time, pumping sweet cake, cookie friends. Well, this is my place for you.
โอบออมจริง
Still I remember and seal your December. 'Cause I found Mr.
คลิปชน เลนกลางครับ
Wonderful. I think of happy day.
เฟรนโนเดินมาแล้ว
Wake up, wake up, lazy birds. Where is your home? Take me there.
ฟ็อกฟอร์มสวยมาก
It makes me feel free, alright.
แต่โดนลำยับอยู่ครับ กดโอบออฟทันไหม สวย
Lonely poly,
ทาง Florentino ต้องกลับไปเคลียร์ creep ตัวที่ชนให้เร็วมากกว่านี้นะครับ
don't say bye. Just turn it up, it makes me smile.
คือนางเพิ่งกลับมาเล่นครับ ก็ไม่ได้แย่นะ
I need a little time from you.
ชิ้นสุดท้ายก็ออกเป็น creep เซนติ
Still I remember
น่าจะเอ็นแล้วครับ
A blue team tower has been destroyed.
and seal your December. 'Cause I found Mr.
สกอร์อยู่ที่
Wonderful.
4-8 นะ ค่อนข้างสวยเลยทีเดียว
I think of happy day.
โอ้ ปาดอกทิ้งด้วย ก็จบเป็นที่สวยงามนะ ในช่วงระยะเวลา 17 นาทีฮะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ
Still I remember
เกมนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย
and seal your December.
ทั้งสองฝ่าย ผู้ชนะก็ได้แก่คุณทิมนะครับ
'Cause I have Mr.
นะ ส่วนตัวกัน
Wonderful.
นะ ชนะไปแล้ว พอใจหรือยัง
Hello, hello, little prince. When you walk, I feel like dancing.